ต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศปั๊บแล้วโดนจับแปดครั้ง จับแต่ละทีนึกว่ามดกัดว่ามันไร้สาระมากจริงๆแล้วเบียร์มันเป็นเครื่องมือนำไปสู่ การเปลี่ยนแปลง mindset เบียร์มันเป็นมากกว่าเบียร์ ทำไม คนไทยจะมีเบียร์ทางเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอำนาจในการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือเรากูไม่รู้ฝันกูมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศนะมึง message นี้แม่งโคตร strong แล้วใครก็คิดไม่ได้นอกจากคนเพี้ยนๆอย่างกูอะไรอย่างเงี้ย CHIT Beer มาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องความบังเอิญมันไม่ใช่มาจากการดีไซน์ ตอน พิชิตอยู่แอตแลนตาจอร์เจียอเมริกาปีหนึ่งเก้าเก้าหก ฝรั่งมันมาชวนพิชิตไปกินเบียร์ที่มันต้มเองเพราะฉะนั้นพิชิตรู้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกว่าคนธรรมดาสามารถจะต้มเบียร์กินเองที่บ้านได้แต่แต่ทำยังไงพิชิตก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พิชิตรู้ว่ามันเป็นไปได้และระหว่างทางก็จะมี story เยอะแยะมากมายพอพอทำเป็นแล้ว
ค่ะ
จะยังไงอยากขายทั่วประเทศทำยังไงทำกันมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งว่าอยู่ดีก็วงการก็ก้าวหน้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งว่ามีกลุ่มธุรกิจคนไทยก็ขึ้นโรงเบียร์ขนาดใหญ่ใบอนุญาตอยู่ในระดับเดียวกับกับโรงใหญ่ๆสามารถที่จะเอาคนไทยที่มีแบรนด์อยากทำแบรนด์ก็เข้าไปต้มเบียร์
ค่ะ
one stop service จ่ายภาษีทุกอย่างเรียบร้อยเบียร์สามารถจะกระจายไปได้อันนี้คือ track นั้น แต่จะมีอีก track track หนึ่งที่บอกว่าเฮ้ย ไม่อยากโดนจับอีกแล้วเพราะว่าสองพันสิบสี่ CHIT Beer ก็ เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเงี้ย แล้วก็ ชื่อเสียงเกียรติยศมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงก็โดนจับครั้งแรกใจหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยพิชิตบอกว่าจะทำเบียร์
ค่ะ
พูดมาตั้งแต่สองปีสองพันสาม
สองพันสาม เนาะ
แล้วก็อยู่ดีก็ได้ทำก่อนเวลาเกษียณจะมาถึง ทำได้แล้วกินได้แล้ว มีลูกศิษย์แล้ว ก็ก็น่าจะจบแล้ว งั้นพอแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่า พิชิตดันมีเพื่อนสนิทอยู่สองคนเป็นชาวเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นลูกค้าพอทราบเหตุการณ์นี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่ปรึกษาวางแนวทางในการต่อสู้เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครับเบียร์เมืองไทยทำไม คนไทยจะมีเบียร์ทางเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพิชิตเปลี่ยน message จากที่ต้มเบียร์แก้เหงา และรู้ว่า เป้าหมายเราคืออะไรพิชิตก็เปลี่ยนไปเป็น
เปลี่ยนประเทศ
ต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศนั่นคือเป็นเป็นเป็นที่มาเพราะพิชิตเห็นว่า เบียร์เป็นมากกว่าเบียร์ จริงๆแล้วเบียร์มันเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง mindset อะไรเพราะฉะนั้นบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยสามารถพึ่งพาตัวเองด้านความเมาได้ประเทศนี้แม่งเปลี่ยนอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่แบบเปลี่ยนเพราะว่าพวกเราเมากันทั้งประเทศไม่ใช่ เปลี่ยนกฎหมายแม่งใช้อำนาจ
ค่ะ
แต่เปลี่ยนคนไม่ต้อง
อา เปลี่ยนคนไม่ต้อง
นั่นคือนั่นก็ย้อนกลับไปที่วันที่คุยกับกาบี้กับอาเล็กซ์นั้น
อาฉันจะเปลี่ยน
แนวทางในการต่อสู้คือฉันจะเปลี่ยนคนจะไม่ได้สนใจเปลี่ยนกฎหมายคนก็เปลี่ยนกฎระเบียบอยู่ดีแต่ถ้าคนมันเข้าใจแล้วกฎหมายง่าย
อา อืม
เพราะนี่คือของจริงนี่คือของจริงสมองคือของจริง กฎหมายมันคือ belief system มันคือแค่ระบบความเชื่อมันคือกติกาของสังคม
อืม ที่เอามาควบคุม
ที่มนุษย์ที่มนุษย์ คิดค้น concept นี้ขึ้นมา
อืม
เพราะในเมื่อคนมันเป็นเป็นล้านคนแล้ว
จะมาสวนทางกระแสโลกมันก็ไม่ใช่
รัฐบาลคนไหนพรรคไหนแม่งไม่เห็นโอกาสโง่แล้วมึงพรรคนั้นนะเขาจะ
อา ใช่
รัฐบาลนั้นมันโง่เต็มทน นี่คือประเด็น วัตถุดิบมันมี หลายอย่างมันจะมี วัตถุดิบหลัก มอลต์บาเล่
อืม
แล้วก็ วัตถุดิบรองก็คือ สร้าง story แต่งสีแต่งกลิ่นเล่า story ถึงวัตถุดิบอะไรเงี้ยคือพี่คิดว่ายังไงวัตถุดิบหลักก็ต้องเป็นมอลต์บาเล่
อืม
ที่เรานำเข้าเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเราความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไปสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ส่ง สินค้าที่มี story ที่มันสุดยอดมาก
อืม
ไปให้โลกได้ชื่นชมนั่นไม่ใช่ว่าระดับที่โลจิสติกมันมัน global ขนาดนี้แล้วเราควรจะ take advantage จากการเอาวัตถุดิบที่ดีในโลกมาแล้วก็มาผสมผสานกับวัตถุดิบบางอย่างที่เฉพาะเราเท่านั้นที่ที่สร้างขึ้นมาเราเราควรจะใช้เวลาทำกับสิ่งที่ใครก็ทำไม่ได้แต่อย่างแรกเนี่ยต้อง
อืม
make sure ว่าคนไทยมีสิทธิ์ที่จะทดลองขอให้ฉันได้มีสิทธิ์ได้ทดลองยิ่งเราได้รับโอกาสในการทดลองเยอะเราก็เพิ่มโอกาสในการเราค้นพบสิ่งใหม่
อืม
หลายคนเริ่ม สิ่งใหม่ที่มันแตกต่างมารวมตัวกันกลายเป็นนวัตกรรมซึ่งโลกไม่เคย เจอมาก่อนที่เราแค่เพิ่มแชนแต่ไม่ได้ไม่ได้การันตีเราแค่เพิ่มโอกาส
อืม
process นี้เราเราขาดหายไปเราก็เลยไม่ได้เป็นสังคมผู้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้กับโลกได้ชื่นชม ต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศปั๊บ แล้วโดนจับแปดครั้ง จับแต่ละทีนึกว่ามดกัดเพราะมันไร้สาระมากก็ปัญหาเดิมๆก็คือก็คือก็คือเราอยากจ่ายภาษีแต่ไม่มีช่องทางให้เราจ่ายภาษี แล้วก็จับว่าเราขายเบียร์เถื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ใช่ประเทศแรกใช่ไหมญี่ปุ่นเขาก็ advance ไปแล้วเยอรมันทุกประเทศก็ advance ไปแล้วแล้วทำไมไม่ไทย ประเทศไทยโดย nature มันเป็นสังคมของคนตัวเล็กแต่ดูเหมือนว่า อีผู้นำอีผู้ปกครองมันไม่เคยเห็นใจคนตัวเล็กใช่ไหมมึงคงอยู่ดีอยู่สบายกับคนตัวใหญ่ใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยว่าประเทศนี้ขับเคลื่อนด้วยคนตัวเล็กกติกาจะต้องเปิดเผยโปร่งใสตามนั้นนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะต้องเกิดการพุทธาวิปัสสนาสังคายนาความคิดกันใหม่หมดเพื่อจะช่วยประเทศไทยนะเพื่อจะช่วย save ประเทศไทยให้ให้มันสามารถจะอยู่ในกระแสที่โลกกำลังจะไปได้ปลดปล่อยให้คนไทยมีที่มีศักยภาพอยู่แล้วได้ได้มี productivity อะไรเงี้ยเพราะโลกจะต้องแข่งกันด้วย productivity